ข้านี่แหละจะรวยที่สุดในโลก ตอนที่ยี่สิบ ละเอียดภารกิจมีเวลาหนึ่งสัปดาห์ รวบรวมนักไลฟ์สามอันดับแรกของเครือข่ายทั้งหมด ตอนนี้ได้หนึ่งคนแล้ว แล้วอีกเหลือสองคนนะครับ ดูเหมือนว่า รวบรวมกับสามอันดับแรกของระบบทั้งหมด ข้อที่สองนี้สามารถแยกแยะได้จริงๆด้วย หลินเทียน ฉันไม่อนุญาตให้เธอพูดอะไรมั่วๆนะ ฉัน ฉันมันใครเป็นของเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ ตอนนี้ไม่ใช่ อีกเดี๋ยวก็ใช่แล้วล่ะครับ หลินเทียน ฉันขอเตือนนะ ฉันเป็นอาจารย์ของเธอนะ อาจารย์ครับ ถึงที่พักของอาจารย์แล้วนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ หลินเทียน คงไม่ได้ได้ชอบฉันจริงๆใช่ไหม แต่ฉันเป็นอาจารย์นะ ถึงแล้วยัง ท่านคะ จะต้องให้ฉันเรียกคนเพิ่มอีกไหมคะ เตรียมของพร้อมหรือยัง ของทั้งหมดอยู่นี่แล้วค่ะ มีปืนกระบอกนี้แล้ว ไม่ต้องกลัวว่าพวกมันจะเยอะแค่ไหน เลิกแอบสักที รีบๆออกมาซะ เดี๋ยวฉันจะต้องรีบกลับไปดูไลฟ์อีก อืม ไอ้เหี้ยนี่ห่วงดูไลฟ์นี่หว่า เออ แกนี่เหรอ เป็นคนลักพาตัวเคียงเฟยเฟยก็คือแกนี่นะ โทษของการลักพาตัวคนของฉันไปไม่ใช่เบาๆนะ สงสัยแกอยากลองดีสินะ ใช่แล้วไงล่ะ จะทำไมล่ะ อยากจะบอกว่านายไม่ได้ลักพาตัวอีกเหรอ เออ นายนี่ยอมรับเมื่อกี้นี่ โคตรคีว่ะ สคริปต์มันบอกมาแบบนี้ว่ะ แกกล้ามากเลยนะ เฮ้อ ระวัง ปกป้องนายท่านก่อน มันมีปืน เออ เปิดกล่องมีอะไร เฮ้ย คราวนี้ปืนจริง ระวังครับ นายท่าน ตุ้ม โอ้ตัวเทพอีกคนนึง โอ้รองเท้าแตะคู่ใจของเขาคนนี้ จะเหยียบย้ำผู้หญิงของฉันมากไปแล้ว ไม่ดูสารรูปตัวเองสักหน่อยเหรอว่าจะมีย้ำยายากแค่ไหน รับผลการของแกไปเถอะเนาะ ไม่นึกเลยว่าหลินเทียนจะใช้วิธี hardcore แบบนี้ ขอขอบคุณเพจ Fanta ผู้แปลนะครับ อย่าลืมไปติดตามเพจเขาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ